โครงการศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดนครสวรรค์ โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค แปด นครสวรรค์ ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ค่ายจิรประวัติ ที่เล็งเห็นถึงการให้โอกาสสร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติดแบบสมัครใจ หนึ่งในนั้นคือการทำงานที่จะสร้างความมั่นคงยั่งยืนให้กับผู้เข้ารับการบำบัด คือการสร้างอาชีพเพื่อให้ออกไปหาเลี้ยงตนเองและครอบครัว ภายใต้เงื่อนไขที่จะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
ครับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค แปด นครสวรรค์ ได้มีส่วนร่วมในโครงการศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดนครสวรรค์ ในการฝึกอาชีพให้กับนะฮะผู้บำบัดยาเสพติดนะฮะที่ที่เข้าร่วมโดยสมัครใจนะฮะก็สถาบันก็มีส่วนในการฝึกอาชีพในสี่สาขาช่างนะฮะทุกๆรุ่นนะฮะในศูนย์ขวัญแผ่นดินก็จะมีสาขาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างซ่อมเครื่องยนต์รถการเกษตรช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศนะฮะ
การที่เรามาฝึกอบรมที่นี่ทำให้ผมรู้ถึงโทษของยาเสพติด ว่ามันมีแต่จะทำลายชีวิตเราทำให้เราหมดอนาคตทำให้ครอบครัวเสียใจทำให้พ่อแม่ต้องเป็นห่วง ต่อไปนี้ก็จะกลับตัวใหม่ไม่ไปยุ่งกับยาเสพติดอีก โดยเฉพาะที่ได้มาฝึกอาชีพจากครูที่ฝึกให้เราเป็นงานด้านช่าง เพื่อจะไปสมัครงานไปประกอบอาชีพมีรายได้ต่อไป
ในส่วนของโครงการศูนย์ขวัญของแผ่นดินนั้นนะครับได้รับความร่วมมือจากฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับ ซึ่งได้นำประชาชนที่มีการใช้สารเสพติดหรือเสพยาเสพติดในพื้นที่นะครับ เข้าทำการบำบัดภายในโครงการของศูนย์ขวัญซึ่งมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดได้รับความร่วมมือจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคแปดเป็นอย่างดีซึ่งทำงานร่วมกับมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดในการฝึกวิชาชีพที่ผ่านมานั้นได้ได้ประโยชน์ไปอย่างมาก ซึ่งการปฏิบัติในขั้นตอนต่อไปนั้นก็จะมีการร่วมมือกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคแปดก็ยังให้ความอนุเคราะห์กับทางมณฑลทหารบกสามสิบเอ็ดซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีครับ
งานราชการทุกอย่าง ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ง่ายหรือยาก ย่อมมีความสำคัญอยู่ในงานของแผ่นดินด้วยกันทั้งสิ้น อีกทั้งงานทุกด้านทุกสาขา ย่อมสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน เป็นปัจจัยเกื้อกูลส่งเสริมกันและกันอยู่ ข้าราชการทุกคน ทุกฝ่าย ทุกระดับ จึงต้องไม่ถือตัวแบ่งแยกกัน หากต้องพิจารณาให้เห็นความสำคัญของกันและกัน และร่วมงานประสานสัมพันธ์กัน ด้วยความเป็นมิตร ด้วยความเข้าใจ เห็นใจกัน และด้วยความเมตตาปรองดองกัน งานของแผ่นดินทุกส่วนจักได้ดำเนินก้าวหน้าไปพร้อมกันเสมอ และยังประโยชน์ที่พึงประสงค์ คือความเจริญมั่นคง ให้เกิดแก่บุคคล แก่งาน และแก่ส่วนรวมได้แท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ข้าราชการ เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า